พบ พบพบ พบพบ
เอ้าเป็นไรเนี่ยตาตื่นแต่เช้าเชียว หรือว่า คิดถึงเรื่องเมื่อคืนเหรอ กีตาร์พี่มึงแม่งเสียงเพี้ยนชิบหายเลยอะ สงสัยไม่ได้เล่นนานแน่เลย มึงเป็นไรเนี่ย
ก็ กูตื่นมาแล้วไม่เจอมึงอ่ะ ก็คิดว่ามึงจะหนีกูไปอีก
กูจะหนีไปไหนได้อีกอะ หลังจากเมื่อคืนอะ ก็ไม่หนีไปไหนแล้ว
บ้า
มึงมานี่เลยมาช่วยกูปรับสายกีตาร์หน่อยกูไม่มีแรงแล้วเนี่ย
ปรับยังไงอะ
มา เดี๋ยวกูช่วย ไหนลองดีดสายหนึ่งก่อน มึงลองดีดสายแรกนะสายนี้ อีกทีดิ อีกทีสายต่อไปสายต่อไป เสียงดีละ ถ้า หากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว แล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจยังไม่แน่ใจ
พอละเดี๋ยวกูไปทำข้าวเช้าดีกว่า เออพบ2 วันนี้กูว่างอ่ะ มึงอยากไปเที่ยวรอบๆประจวบกับกูปะ
เนี่ยอยากชวนกูไปออกเดทก็บอกกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องมาอ้างเลย
เลิกกวนก่อน
ได้ไปดิ ไม่ได้มาประจวบตั้งนานโคตรคิดถึงเลยวะ
งั้น เดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราไปกัน
ได้ โหอะไรวะ อุตส่าห์มาตั้งไกล
ก็กูบอกแล้วว่าวันนี้วันเสาร์โรงเรียนมันปิดมึงก็อยากจะมาอยู่นั่นแหละ
โอ้ อุตส่าห์อยากมารำลึกความหลังซะหน่อย เผื่อว่าจะมีใครบางคนคิดถึง เออเดี๋ยวนี้โรงเรียนเราคนติดมหาลัยดีๆเยอะจังวะดูดิ เรียงไปถึงนู่นเมื่อก่อนมันมีอยู่2ป้ายตรงนี้เองมั้ง
มึงไม่รู้อะไรซะละตอนกูติดหมอนะป้ายกูอะใหญ่กว่านี้อีกนะเว้ย
ครับหมอนัท เออแล้วถ้าให้กูเดานะตอนนี้มึงก็มาใช้ทุนแพทย์ที่ประจวบอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องนะครับส่วนของมึงก็ได้เรียนดนตรีตามที่มึงอยากเรียนใช่ปะ
อืม เออไปกินน้ำแข็งใสกันปะกูไม่ได้กินกับมึงตั้งนานละ
ไปดิ
ไป แต่มึงเลี้ยงกูนะ
โหกูไม่มีตังค์อะเนี่ย
อุ้ยกูป่วย โอ้ยมึงต้องเลี้ยงกูแล้วกูป่วย
มึงเล่นมุกนี้ทุกคลิปเลยนะ แหมฟังทั้งวันเลยนะ อืม เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวน้ำแดงไม่ใส่นม
เชี่ยมึงจำได้ไงวะ
เขาไม่ได้เรียกว่าจำ เขาเรียกว่าใส่ใจ
เฮียบ
กินเถอะละลายหมดละ
เฉาก๊วยขนมปังข้าวโพดนมข้นเยอะๆ
เป๊ะ ส่วนของมึงก็ เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวน้ำแดงไม่ใส่นม
เป๊ะ
เป็นไงเหมือนเดิมปะ
อืม อร่อยเหมือนเดิมเลย เออ จะว่าไปอ่ะ ตอนนั้นที่กูร้องเพลงให้น้องจ๋าฟัง กับตอนที่กูร้องให้มึงฟังอ่ะ กูว่า ตอนกูร้องให้มึงฟังกูมีอารมณ์กว่าเยอะเลยว่ะ เฮ้ย คิดอะไรของมึงเนี่ย
กูไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นอ่ะมึงนั่นแหละคิดไปคนเดียวเลย
แหมทะลึ่งนะเดี๋ยวนี้ โหโตแล้วเอาใหญ่แล้วเว้ย
มึงนั่นแหละรีบรีบกินเลยนะเนี่ยเดี๋ยวกูยังมีอีกที่ที่อยากพามึงไปอยู่อ่ะ รีบกินไปเลย
ครับพ่อเด็กใจแตก เจ็บใจเมื่อคืนเหรอ
อะไรของมึงเนี่ย รีบกินเลยน้ำแข็งละลายแล้ว
4 ปีผ่านไปทะเลไม่ยังเหมือนเดิมเลยเนาะ ยังทำให้สบายใจเหมือนเดิมเลย
สบายใจเพราะว่า ได้มากับกูหรือเปล่าอ่ะ
จ้า อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
แล้วนี่มึงยังต้องไปรักษาตัวต่อที่ไหนอ่ะ
กูคงรักษาตัวที่เดิมแหละ นี่เห็นว่าพี่แพทเขาเปลี่ยนหมอมาให้นะ คนใหม่เขาบอกเก่งมากเลย
อืม ดีละ กูจะไปเยี่ยมมึงบ่อยๆเลยเอาให้ มึงเหม็นขี้หน้ากูไปเลยนะ
เอาแล้วถ้ามึงไปแล้วไม่เจอกูอะ
ทำไม มึงจะหนีกูไปไหนอีกอะ
ก็ถ้ากูตายแล้วอะ
บ้าเหรอ มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
เอากูล้อเล่น กูไม่ตายไปจากมึงง่ายๆหรอกนะไม่ต้องห่วง
กูไม่ชอบเลยอะ มึงชอบมาพูดเล่นอะไรแบบเนี้ย
เออกูขอโทษ เดี๋ยวนี้หมอเขาเก่งกันจะตาย มะเร็งก็ใช่ว่าจะรักษาไม่หายเหมือนแต่ก่อนแล้ว เสียดายเนาะ
เสียดายอะไรอะ
ก็ถ้ามึงจบเร็วกว่านี้ มึงจะได้เป็นคนรักษากูไง
ถึงกูรักษามึงไม่ได้อะ แต่กูก็ยังดูแลมึงได้นะภพ
เฉียบ
กูจริงจังนะเว้ย กูไม่รู้ว่า ทำไมมึงหายไปไม่ติดต่อกูกลับมาเลยอะ4 ปีที่ผ่านมา มึงไปทำอะไรมาบ้าง เจออะไรมาบ้างวะ มึงต้องต่อสู้กับมะเร็งยังไงบ้างอะ กูไม่รู้เลยจริงๆว่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมา กูจะไม่สนนะ ตอนเนี้ย กูได้กลับมาเจอมึงอีกครั้ง กูก็จะอยู่ข้างๆมึงแบบนี้ เท่าที่กูจะทำได้
มาเป็นชุดเลย
มึงขำอะไรของมึงเนี่ย คนกำลังซึ้งๆอยู่
4 ปีก่อนอะ มึงช่วยกูไว้แบบไหน ตอนนี้มึงก็ยังช่วยกูเหมือนเดิมเลยนะ ขอบคุณนะไอ้นัท
อืม กูว่ากูไปเล่นทะเลดีกว่าวะ
ไปไหนเอ้ย แล้วบ่นว่าร้อน ไอ้นัท
ยิ้มอะไรของมึงเนี่ย มึงอะทำเสื้อกูเลอะตลอดเลยนะ มึงดูดิ มึงเล่นทะเลอะไรของมึงเนี่ย
ผิดที่กูที่ไหนมึงอะแหละเป็นคนวิ่งลงไปก่อน กูเลยต้องตามมึงไปเนี่ยเอ้าก็เดี๋ยวมึงก็ซักให้กูไม่ใช่เหรอ
เสื้อกู มึงทำเลอะ มึงก็เอาไปซักให้กูดีวะ
อ่าบะหมี่โฟธรรมดาหนึ่งไม่เผ็ดไม่เลือดหนึ่งได้แล้วครับคุณ B1 B2
น่ะทำมาแซวกู
แหมเมื่อวานกูยังเห็นมึงนั่งซึมอยู่เลยทำไมวันนี้ดีด้าจังเลยอ่ะ
อะไรใครซึมอะ ฮะเขาเรียกว่านั่งเก๊กหน้าหล่ออยู่มึงไม่เข้าใจหรอกเว้ย
เหมือนกูเห็นมึงนั่งป๊อตอยู่นะ จะไปดีหรือไม่ไปดี
มึงเงียบๆไปเลยป่ะรีบๆไปช่วยแม่มึงเลยป่ะ
มึงอยากรู้ป่ะไอ้นัทอยากรู้ป่ะ
เออกูอยากรู้ว่ะ
ไม่ต้องเลย
มันบอกว่า เอามา20ดิ20
เดี๋ยวไม่ต้อง
เร็ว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 
กูเอง มึงเอาไป40แล้วมึงรีบๆไปเลยป่ะไม่ต้อง
เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะมึงไม่อยากรู้อ่ะตอนที่กูโทรหาไอ้นัทแล้วบอกว่ากูเจอมึงอ่ะน้ำเสียงมันเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้ก้อง มึงหยุดพูดเลยนะ
พบ
ยังไงอ่ะเป็นไงวะ
มันก็บอกว่า
40มึงเอาไปเลย60 แล้วมึงหยุดพูดเลย
พบ
เอ้า ไอ้น้าตังกู
ก้องมาล้างชามเมื่อไหร่จะล้างชามเนี่ย
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เราก่อน
ไม่รู้ไม่ชี้ไปเลยนะ
เอ้า
เออมึงอ่ะ
ไปเลยนะ มาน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 
มึงนี่นะ
มาน2 3 4 5 มาแม่
มึงจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้กูเลย
กูไม่มีตังค์แล้ว มึงอยากได้คืนมึงก็ไปเอาเองดีวะ
โอ้ย แม่งเหมือนเดิมเลยเนาะ
หมายถึง อะไรเหมือนเดิมวะ
ไอ้กล้องอะดิกวนตีนเหมือนเดิม
อ๋อ
กล้องรู้โลกรู้ แต่แม่งก็ยังโดนแม่ใช้เหมือนเดิมเลยนะเว้ย
ตอนแรกกูก็คิดว่า มึงหมายถึงก๋วยเตี๋ยวอะ
จืดเหมือนเดิม แม่งเอ้ย ไม่ปรับสูตรไม่พัฒนาเลยเหรอวะ
ถ้ามันจืดนะมึงก็ปรุงดิ
แต่มีบางอย่างนะไม่เหมือนเดิมอะ
อะไรไม่เหมือนเดิมวะ
ก็ สถานะบางคนไง
มาเดี๋ยวกูปรุงให้ มึงจะได้รีบๆกินแล้วก็เลิกกวนกูสักที
เขินเหรอ มีอะไรกัน รู้ใจซะด้วย
กินได้ละ
ไอ้นัท
หึ
ไหนว่ามึงเก็บของเล่นไปหมดแล้วไง แล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ ก็ เวลากูคิดถึงเรื่องของมึงกับกูขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะ กูก็ชอบ หันไปมองโยโย่ที่มึงให้ไว้ ตอนกูโดนหมากัดอ่ะ
เออไอ้นัท กูมีความลับจะบอกมึงด้วย
ความลับอะไรวะ
ก็วันนั้นอะ วันที่มึงโดนหมากัดอะ มึงก็ช่วยกูไว้เหมือนกันนะ
กูช่วยอะไรมึงอ่ะ
วันนั้นอะ ไอเด็กแถวบ้านกูแม่งบอกว่าแม่กูอะไปหลอกขายของเล่นให้มัน ไอ้ห่า แม่งเล่นไม่เป็นเองแท้ๆนะเว้ย มาบอกว่าแม่กูขายของปลอมอะ แล้วมันก็ไปบอกไอ้เพื่อนคนอื่นอะไม่ต้องมาเล่นกับกู กูคิดแล้วกูยังขึ้นอยู่เลย แม่ง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่กูไปช่วยมึงวะ
ก็วันนั้นอ่ะ กูโมโหมากเลยนะเว้ย มากจนกูร้องไห้เลยอะ แล้วกูก็เลยหนีไปร้องไห้ที่หาดคนเดียวกูกลัวคนอื่นเห็นอะ เดี๋ยวเสียฟอร์ม แล้วมันก็เป็นหาดนั่นแหละ ที่ทำให้กูได้เจอมึง แล้วมันก็เป็นมึงนะที่ไม่ยอมเล่นโยโย่กับกูอะ วันนี้ถ้าย้อนกลับไปดูอะเรื่องแม่งโคตรไร้สาระเลยเนาะ แต่สำหรับกูอะ มันคือมึงนะเว้ยนัท ที่ยอมรับในตัวกูอะ วันนั้นมึงแม่ง โคตรเติมเต็มกูเลยอะ
แล้ว วันนี้ล่ะ
ก็เติมเต็มเหมือนกัน
ครับ B2
ครับ คุณแฟน
ทำงานต่อแล้ว
มึงทำจะเสร็จยังอ่ะ
พบโทรศัพท์ พี่แพทสวัสดีครับ ผมนัทนะครับ
เมื่อก่อนฉันมีเธออยู่ตรงนั้น มาตลอด ไม่รู้ว่ามีค่ามากแค่ไหน จะวอนขอภาพทรงจำเหล่านั้น กลับมาได้ไหมได้แต่เสียงตาให้กับช่วงเวลาที่เก็บรักษาไม่ได้ ทุกครั้งที่ฉันนอนหลับตา ยังคงมองเห็นแต่ใบหน้าเธอเพ้อฝัน และยังเก็บไปหวังว่าเธอจะกลับมาหาแม้ตอนสุดท้ายต้องจากลา อยากจะขอเพียงสบสายตา หา กัน ดังความฝันที่ไม่มีวันเป็น จริง
EP นี้มี love scene ด้วยเป็นยังไงบ้าง
เอาอารมณ์ในเรื่องแล้วกัน
อ่า
เออคืออารมณ์ในเรื่องมันก็จะมีสองอันใช่ไหมที่แบบ ดูเป็น love scene อันใหญ่อะ love scene แน่ๆ
อันใหญ่อันใหญ่เป็น love scene แน่ๆอ่า
แล้วมีอีกอันหนึ่งที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักเนาะ
น่ารักน่ารัก
ก็
อารมณ์จะต่างกันเลย
ใช่ใช่คือเหมือนแบบด้วยอันใหญ่เนี่ยคือมันคือความรู้สึกของคำว่าแบบคิดถึงอะ
อ่าใช่
เหมือนแบบเวลา
ไม่ได้เจอกันมานานเรากลับมาเจอกัน
ใช่ใช่แบบมันก็คือตอนที่เล่นใช่ไหมเขาก็บีฟมาว่าเรามีคนคนหนึ่งที่แบบแม่งอยู่กับเราตลอดเวลาเลยแล้วเขาหายไปนานขนาด4
อืม
ปีอะเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งจนจบได้เลยอะ
ใช่
แล้วแบบถ้าเราได้กลับมาเจอกับเขา
จะเป็นยังไงเออ
เออเออคือแบบตอนบีฟตอนที่เล่นอะเราก็คิดกันประมาณนี้
มันก็เลยกลายเป็นแบบ love scene แรกตัวใหญ่ตัวแรกก็คือเป็น love scene ที่มีกลิ่นอายอายของดราม่าเข้าไปด้วย
อืมอืมอืมใช่เพราะแบบมันก็มีเรื่องเก่าๆด้วยเนาะที่แบบ
เพราะว่าเรา ใช่ใช่เรื่องเก่าๆด้วย
เหตุผลทั้งแบบความไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเพราะในเรื่องมันก็ยังไม่ได้บอกทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยของมะเร็งของอะไร
อ่าใช่ จนมาถึงจุดที่ทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจได้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
อืม
เราทำให้ ทุกอารมณ์เนี่ยมัน ค่อยๆไต่ขึ้นมาจนกลายเป็นเออ love scene ตัวนี้ขึ้นมาได้
อ่าใช่ใช่มันแบบการกว่าจะไปถึงอ่ะมันแบบมันมี
อืม อ่าใช่
step หนึ่งสองสามสี่ที่แบบไล่จากเคลียร์ใจกันก่อนคุยกันค่อยๆปรับค่อยๆจูนจากคนที่ไม่ได้เจอกัน4
ใช่เคลียร์ใจกันก่อน
ปีอ่ะมันต้องแบบจะเจอกันมันแบบเก่งๆอ่ะใช่ป่ะเออตอน
เออจะยังไงดีนะยังไงดี
คือตอนที่เล่นเราก็จะแบบมีทั้งซีนที่เก่งๆกันที่แบบเฮ้ยเอ๊ะทำอะไรไม่ถูก
ใช่ใช่ ยังไง จนแบบเริ่มจะเออทุกอย่างเริ่มจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือน4
ค่อยๆจูนค่อยๆจูนเข้าหากัน
ปีที่แล้วว่าเป็นยังไงเราก็กลับมาเออเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมใช่
เออเออใช่ ใช่ใช่ใช่ ต่ออีกซีที่เป็น love scene อันหนึ่ง
อ่าใช่เป็น love scene
ที่หักอันนี้ก็คือแบบ ก็พอหลังจากที่เหมือน
ได้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมละอ่า
ได้กลับทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเออเออกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วแบบ
ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
อ่า
สำหรับนัทกับภพก็คือดีกว่าเดิมแล้วก็เราได้เข้าใจเขาแล้วจริงๆใช่เราก็เลยแบบไม่ได้ ไม่ต้องโฮตัวเองไม่ต้องโฮอารมณ์แล้วอย่างถ้าเป็นเด็กๆใช่ไหมคือจริงๆแล้วภพอ่ะมันมีความคิดมีอารมณ์อะไรหลายๆอย่างแต่เลือกที่จะไม่แบบ express มันออกมาแต่พอมันแบบ
แต่ตอนนี้มันเป็นภพได้ละ 100%
ใช่มันเป็นภพ 100%จริงๆแบบ real ภพแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เลยสามารถอยากทำอะไรก็ทำได้แสดงอารมณ์ให้นัดได้เต็มที่
อ่า
แล้วซีนที่เป็น love scene อีกอันหนึงมันเป็นซีนต้องแบบแอบจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเติ้ลแบบรู้ตัวไหมว่าเขาจะเข้ามาตอนไหนหรือยังไง
ไม่รู้ครับไม่รู้จริงๆเพราะว่าเหมือนตอนบีฟเนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่ได้มีการบอกนะใช่ใช่เป็นบอกน่าจะเป็น
ไม่มีจุ๊บด้วย <laughs> ตอนแรกไม่มีจุ๊บด้วยที่บีฟอ่ะ
บอกฝ่ายพี่แมนไว้อย่างเดียวว่าเออก็ไม่มีอะไรแต่พอแบบเข้ามา มีซีนนั้นเกิดขึ้นมาผมว่าเออมันดีนะเพราะว่าการที่เลิฟซีนสมัยใหม่เนี่ยมันมีฉากแบบนี้เข้ามามันทำให้คนดูเนี่ยเราเข้าใจตัวละครได้มากขึ้นแล้วอย่างการจูบหรือการอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่ามันก็เป็นแง่มุมของการบอกความรักอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเหมือนกัน
มันเป็นการสื่อสารอีกอย่างที่แบบไม่ต้องพูดกันอะ
อ่าใช่ไม่ต้องพูดกัน
แล้วแบบจริงๆมันดูเป็น love scene ที่แบบมีความ light นะ
เออใช่ใช่ใช่
แบบไม่ได้เป็น love scene ที่แบบหนักหน่วง
มันคือมันไม่ได้เรียกเป็นว่าแค่ความรักแต่มันคือการพัฒนาความสัมพันธ์ละนะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะไม่ได้เรียก
ตอนนั้น
love scene ขนาดนั้นก็ได้เพราะแบบมันค่อยๆไปเบาๆอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่าใช่ อ่า
ครับก็คือสำหรับ EP 5นะครับใน EP หน้าเนี่ยคือเนื้อเรื่องกำลังเข้าสู่จุดเลยว่าทำไมจริงๆแล้วอ่ะภพถึงไปภพบอกนัดหมดแล้วหรือเปล่า
อ่า
ที่ภพเป็นอะไรกันแน่ เออซึ่งแบบนัดเราก็นัดก็ยังไม่แน่ใจเนาะนัดก็เลย
อืม
เอ๊ะพี่แพท
จะยังไงเออยังไงดี
เออใช่แบบ เราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่
อ่า
เราจะทำยังไงกับ situation ที่เราต้องเจอที่แบบภพเป็นมะเร็งเราอยากช่วยอะเราเป็นหมออะเราอยากช่วย
อืม อ่า
เออก็แบบอยากให้ลองติดตามดูว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะไปในทางไหน
ใช่ กับที่เราไม่ได้เจอกันมานานเนี่ยแล้วพอเราเข้ามาปุ๊บตอนแรกภพอาจจะมีความคิดอย่างอื่นหรือเปล่าไม่รู้แต่พอได้มาเจอตัวนั้นอะความคิดเขาอาจจะเปลี่ยนไปไปทางไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องมาดูว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นไปทางไหน
อืม ใช่ครับใช่
นัดถามอะไรเกี่ยวกับภพหน่อยได้ไหมครับ
ถ้ากูหายนะ มึงรอฟังเพลงที่กูแต่งได้เลย
งั้นมึงก็รีบรีบหายดิ จะได้มาด้วยกันบ่อยๆอ่ะ กูอยู่ข้างๆสู้
มึงเดินไปกับกูเรื่อยๆได้ไหมนัด
8 นาฬิกาในยามเช้านี้ยังมีเธออยู่ข้างกัน
ๆมึงรู้ป่ะ กูก็เคยอยากจะหายไปจากชีวิตทุกคนเหมือนกันนะ
เราชมยิ้มและจ้องตากัน
นัดตังไปอาบน้ำได้แล้ว
ทำไมมึงต้องให้กูรู้เป็นคนสุดท้ายทุกทีเลย